จริงๆตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยคำว่า bless เนี่ยมันคือพร
อือฮึ
พรน่ะคือพรที่พระเจ้าให้มา
ครับ
คุณอยู่ในโครงการเราเราพัฒนาโครงการเหมือนกับคุณได้พรมาจากพระเจ้าคุณได้มาอยู่ที่นี่ ต้องเรียนว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ย develop อยู่ทั้งหมดเนี่ยหกแบรนด์ด้วยกันนะครับ
อืมถามแนวคิดในการเลือกที่ดินนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่าเราชูว่าของเราเองเนี่ยจุดแข็งในสู่ในส่วนของกฎทำเล
ครับ
มุมมองในการเลือกทำเลเราเรามีไอเดียในใจไหมว่าเฮ้ย เห็นแปลงนี้ละน่าสนใจหรือว่าต้องโฟกัสว่าจะต้องอยู่ใน location นี้ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ BLESS นิดนึงว่าตัวเราโครงการแรกเนี่ยเป็นลักษณะไหนครับแล้วก็ทำไมเราถึงใช้แบรนด์ BLESS
ก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่เรามาเริ่มเปิดบริษัทแล้วก็เปิดโครงการแรกเนี่ยนะฮะ เราต้องการจับกลุ่มฐานลูกค้าที่เป็น real demand นะฮะเป็นพวก first home เพราะมันถือว่ามีโอกาสทางด้านธุรกิจค่อนข้างสูงนะครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ไม่ได้ต้องใช้ชื่อเสียงที่สะสมมานานเพราะจริงๆเราเป็นบริษัทใหม่แต่จริงๆเราเองเรามีประสบการณ์ทำมา
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอยู่แล้วนะฮะเราเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทมพจอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
นั้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการที่พัฒนา Product ทาวน์โฮมสองชั้นนะ
อืม
ในนาม Best View นะตอนนั้นก็มูลค่าประมาณสักสองร้อยกว่าล้านสามร้อยล้านประมาณนั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มเปิดขายโครงการได้เราก็เริ่มขยับทำโครงการเพิ่มขึ้นนะเรามาทำเป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะเราเริ่มขยับอีกหนึ่งตลาดขึ้นมานะฮะว่า
อืม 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 ครับ
พอหลังจากที่เป็น First Home ก็อาจจะเป็นพวกตลาดที่กลุ่มลูกค้าที่ต้องการขยายครอบครัวเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม
ก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะฮะ
อืม
ตอนนั้นก็มูลค่าโครงการประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย ล้านสี่ร้อยกว่าล้านห้าร้อยล้านขึ้นมานะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มขยับ
อืม อืม
พัฒนาตัว ขยายไปไปที่ location อื่นเพิ่มขึ้นเพราะจริงๆเนี่ยผมว่าในตลาดเองเนี่ยในทุกๆ
อืม
location เนี่ยนะครับในทุกมุมเมืองเนี่ยมันมี demand อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจับ ตรงตามนั้นหรือยังนั่นเองนะฮะเราก็ขยับไปอยู่ตรงที่แถวตัวน้ำแดงก็มาพัฒนาเป็นโครงการตัว
อืม อืม
Best Town เหมือนกัน Best Town คือทาวน์โฮมสามชั้นนะครับราคาประมาณสามล้านบวกลบนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันก็มูลค่าประมาณสัก
อืม
หกถึงเจ็ดร้อย ล้านนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ขยับต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็พัฒนาตัวทาวน์โฮมสามชั้นโครงการที่สามแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามจะพัฒนาหรือขยายโครงการที่เพิ่มมากขึ้นจากหนึ่งโครงการมาเป็นสองโครงการ
อืม ครับ
เป็นสามโครงการนะฮะแล้วก็ขยายจากตัวนอกจากตัวจำนวนโครงการแล้วเนี่ยเราเองขยายในเรื่องของตัวขนาดของโครงการขึ้นมาด้วยนะฮะเราก็พัฒนา
อืม อืม
product สินค้าที่เพิ่มเติมก็มาเป็นบ้านแฝดก็ในนามของแบรนด์เมดิโซพาร์คตรงศรีนครินทร์ศรีนครินทร์น้ำแดงนะฮะ
อย่างตอนนี้เรามีโครงการทั้งหมดกี่โครงการนะครับแล้วก็อย่างทำเลไหนบ้างเผื่อมี ท่านผู้ชมมาสนใจ อยากจะไปจับจอง
อ๋อ ก็จริงๆทั้งหมดเนี่ยเราพัฒนามาทั้งหมดสิบห้าโครงการ
ครับ
นะฮะปิดขายไปแล้วทั้งหมดเนี่ยหกโครงการ
อืม
อยู่ระหว่างพัฒนาเนี่ยก็คือแปดโครงการกำลังจะเปิดขายโครงการในประมาณปลายปีนี้หนึ่งโครงการนะฮะ
อืม
ก็ประกอบไปด้วยทาวน์โฮมสองชั้นทาวน์โฮมสามชั้นนะครับแล้วก็มี
อืม
mix product ก็คือทาวน์โฮมสองชั้นกับสามชั้นนะฮะทาวน์โฮมสองชั้นกับบ้านแฝดนะครับแล้วก็ตัวคอนโดซึ่งกำลังจะปิดตัวลงแล้วเนี่ยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวแบรนด์ตัว
อืม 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 อืม
Blessington นะครับครับ
อย่างในส่วนของว่าอย่า ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องถามว่าตัวโครงการเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรทำไมในส่วนของที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาในส่วนของการซื้อ ในแต่ละโครงการ
ต้องเปรียบเรียนว่า ตัวจุดเด่นของโครงการเราเองเนี่ยนะครับเราจะเน้นในการเลือกของตัว location
อืม
เปรียบเทียบกับบริเวณใกล้เคียงกับโครงการคู่แข่งเนี่ยนะฮะคือเราจะมีจุดเด่นเรื่องของตัว
อืม
location นะฮะในเรื่องของตัว Product นะ Product ในที่หมายถึงว่าตัว ฟังก์ชันหน้าตานะฮะในเรื่องของตัว
อืม
คุณสมบัติตัว วัสดุที่ให้นะครับในเรื่องของตัวส่วนกลางอันนี้มันก็คือรวมของตัวตัวตัว
อืม
Facility ส่วนกลาง
อืม
นะครับประกอบไปด้วยถึงตัวราคาที่เราสามารถสู้กับคู่แข่งได้เปรียบเทียบกันว่าถ้าโครงการที่ใกล้เคียงอยู่บริเวณรอบถ้าเขา
อืม
location ดีเหมือนกันราคาจะสู้เราไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าของเขาราคาใกล้เคียงกับเราแต่ตัว location กับเรื่องของตัว Product เขาจะสู้เราไม่ได้ นะฮะอันนี้เป็นจุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จตลอดเวลาที่ที่ผ่านมาสิบกว่าปีที่เราทำโครงการมาแล้วก็ปิดขายได้รวดเร็วนะครับ
อืม อืม ถ้า แบรนด์ปัจจุบันตัว BLESS เนี่ยมีเรามีแบรนด์อยู่กี่แบรนด์นะครับที่เรากำลัง develop อยู่ในปัจจุบัน
ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ย develop อยู่ทั้งหมดเนี่ยหกแบรนด์ด้วยกันนะครับ
อืม
หกแบรนด์ประกอบไปด้วยเมลิโซพาร์คเป็นบ้านแฝดนะครับอันนี้โครงการเราปิดขายไปแล้วนะครับ
อืม อืม
นะรอระหว่างการที่จะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ตัวเบลเชอร์เป็นคอนโดนะฮะ
อืม
อันนี้เราคิดว่าเเรากำลังจะโซเอาหมดอยู่แล้วนะฮะคิดว่าตัวนี้อาจจะยังหยุดรอสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ต่อไปก็คือตัวแบรนด์ Bless Town
อืม
Bless Town เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะฮะปัจจุบันก็มีอยู่ที่ตัว
ครับ
ปทุมนะฮะรังสิตปทุมนะครับแล้วก็ตัว
อืม
Best View Best View เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะฮะปัจจุบันเปิดขายอยู่ที่ตัวบางปูนะสุวิทบางปูใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวตรงเคหะประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
อืม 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 อืม
เจ็ดร้อยเมตรแล้วก็สำหรับตัวแบรนด์อีกอันนึงคือเป็น Mix Product ก็คือตัวแบรนด์
อืม
Bless City Park แบรนด์ Bless City Park เนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สี่โครงการนะสี่โครงการประกอบไปด้วยตัวบางปูซึ่ง location ใกล้เคียงกับที่เมื่อกี้บอกคือตัว
ครับ อืม
Best View นะฮะอันเนี้ยก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างจะดีนะฮะเราก็เลยมีการเปิดโครงการ
ครับ อืม
Best View เพิ่มเติมขึ้นมาใน location เดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับตัวลำลูกกาลำลูกกาอยู่ในส่วนต่อขยายของตัวรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อืม ครับ
นะฮะก็อยู่ในส่วนของตัวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากมายนะฮะโฮมโปรบิ๊กซีนะฮะพวกนี้ก็อยู่ที่หน้าโครงการเลยนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือรังสิตคลองสามรังสิตคลองสามก็คืออยู่ในในตัวคลองสาม
อืม อืม
รังสิตกับตัว คลองหลวงนะฮะอันนี้ก็คือติดถนนรังสิตคลองสามซึ่งมีสามพวก
อืม อืม
พร้อมพร้อมอยู่นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดที่เราเปิดนะครับคือคือโครงการเทพารักษ์นะเทพารักษ์อยู่ใกล้กับตัวสายรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ครับ อืม
นะที่กำลังทำอยู่นะกำลังก่อสร้างอยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือมูลค่าโครงการอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ
อืม
ประกอบไปด้วยตัวทาวน์โฮมสองชั้นและทาวน์โฮมสามชั้นนะฮะแล้วก็ตัวล่าสุดที่เรากำลังจะเปิดขายเป็นตัวเราพัฒนาใหม่ขึ้นมาเป็นตัว
อืม
Product Premium บ้านเดี่ยวก็คือแบรนด์
ครับ
Blessington นะครับ
ครับตัวเบสซิงตันนี่ราคาเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับแล้วเรามองตลาดกลุ่มไหนไว้อะครับ
ก็สำหรับตัว Blessington เนี่ยนะครับก็เป็นตัวบ้านเดี่ยวที่เราจับระดับพรีเมียมที่เราบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ล้านนะครับ
ถามแนวคิดในการเลือกที่ดินนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่าเราชูว่าของเราเองเนี่ยจุดแข็งในสู่ในส่วนของกฎทำเล
ครับ
มุมมองในการเลือกทำเลเราเรามีไอเดียในใจไหมว่าเฮ้ย เห็นแปลงนี้ละน่าสนใจหรือว่าต้องโฟกัสว่าจะต้องอยู่ใน location นี้
ก็ต้องบอกจริงๆเนี่ยจุดเด่นของเราคือในเรื่องของการที่เรามีประสบการณ์
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าโอเคโครงการใน location ไหนที่คิดว่าเหมาะกับการทำโครงการพวกทาวน์โฮมสองชั้นสามชั้นหรือประเภทบ้านแฝดหรือประมาณสินค้าไหนที่มันตอบโจทย์ในตลาดณตอนนั้นนะฮะ
อืม
นั้นเลยทำให้เราสามารถจะรู้ได้ว่า โครงการที่เราเลือกในทำเล location นั้นเนี่ย
อืม
นะฮะเช่นเช่นโอเค เป็น แนวรถไฟฟ้าที่ส่วนต่อขยายหรือแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ไปเช่น
ครับ อืม อืม
ตัวอย่างของโครงการเบสซิพาร์คบางปูเนี่ยก็คือห่างรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก
อืม
เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะฮะของตัวลำลูกกาเองเนี่ยนะครับก็ห่างจากรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเนี่ยนะครับประมาณสัก
อืม
สองถึงสาม กิโลแต่ว่าเข้าซอยไปร้อยเมตรถ้าส่วนต่อขยายมาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะถึงสถานีเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะแล้วก็ในแง่ของการที่เราไปเลือก
อืม อืม
location ต่างๆหลายเราก็ดูเรื่องของแหล่งงาน นะฮะแล้วก็สามพวกขั้นพื้นฐานที่มีอยู่ทั้งหมดนะว่าจะเป็นตัว
อืม ครับ
โรงพยาบาลโรงเรียนนะฮะนะแหล่งชุมชนต่างๆทั้งหลายนะครับ
อืม โครงการตอนนี้ที่เราเหลือขายมีทำเลไหนบ้างครับเผื่อนักเผื่อนักลงทุนอยากสนใจ
ก็จะมีโซนลำลูกกานะฮะที่เมื่อกี้เรียนว่า
อือฮึ ครับ
อยู่ตรงเส้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สามารถเข้าถึงตัวสยามได้เลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นโครงการลักษณะไหน
เป็น mixed use ระหว่างตัวทาวน์โฮมสองชั้นกับบ้านแฝดนะครับแล้วก็สำหรับตัวบางปูเบสซี่พาร์คบางปูนะครับก็เป็น
อือฮึ อืม อือ
mixed use ระหว่างบ้านแฝดกับตัวทาวน์โฮมสองชั้นนะฮะอันนั้นห่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะ
อืม อืม
สถานีเคหะอยู่ประมาณแปดร้อยเมตรนะฮะ
อืม
ของตัวรังสิตคลองสามก็เป็น mixed use นะฮะเป็นเป็นเป็น
อืม
mixed product ครับก็คือตัวบ้านแฝดนะฮะกับตัวทาวน์โฮมสองชั้น
ครับ อืม
นะอันนั้นก็อยู่ตรงติดรังสิตคลองสาม
อืม
ซึ่งเป็นส่วนของตัวชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่นะมีกำลังซื้อ
อืม
ดีนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของตัว Best View บางปูมันก็จะใกล้ๆกับตัวของของตัวตัว รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหมือนกันนะฮะอันนั้นก็คือเป็นทาวน์โฮมสองชั้นเป็นแบรนด์
อืม
Best View นะครับแล้วก็สำหรับโครงการที่เราคิดว่าอันเนี้ยก็ตอบโจทย์ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ
อืม
ก็คือตรงโซนเทพารักษ์นะเทพารักษ์เนี่ยก็คือเข้าซอยประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับ
อืม อืม
เป็น Mixed Product เหมือนกันก็คือเป็นทาวน์โฮมสองชั้นกับทาวน์โฮมสามชั้นนะฮะ
อืม อืมถาม product แต่ละราคาหนึ่งเผื่อเผื่อคนที่สนใจจะได้เลือกถูกว่าอ่ามีงบแค่นี้อยากได้ราคาประมาณนี้ product ในแต่ละราคาเราคืออย่างทาวน์โฮมนี่เริ่มต้นเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ทาวน์โฮมเริ่มต้นเฉลี่ยประมาณสองล้านบวกลบครับ
อืม
จนถึงประมาณสักสองล้านห้าประมาณนั้น
แล้วถ้าเป็นบ้านแฝด
นะสำหรับสามชั้นสามชั้นก็อยู่ประมาณสักสามล้านบวกลบประมาณสองล้านปลายจนถึงประมาณสักสามล้านห้า
อืม อืม
สามล้านเจ็ดประมาณนั้นครับ
อืม ถ้าเป็นบ้านแฝดนะครับ
บ้านแฝดก็จะอยู่ระดับราคาประมาณสักสี่ล้านบวกลบนะประมาณสักสามล้านห้าจนถึงประมาณสี่ล้านห้าประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม นี่ก็อยากในส่วนบ้านเดี่ยวนี่บ้านเดี่ยวราคาเรามีให้เลือก
ครับ
อยู่ตั้งแต่เท่าไหร่
บ้านเดี่ยวเป็นโครงการใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็อันนี้เราจับกลุ่มตลาดพรีเมียมมากขึ้นงั้นรับราคาอยู่ประมาณสักสิบถึงสิบห้าล้านครับ
อืม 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 ถามในแง่สโลแกนนิดหนึ่งว่า อ่ะอย่าง concept ของเราเองในการพัฒนาโครงการเนี่ยเรามีสโลแกนของตัว BLESS ยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยคำว่า bless เนี่ยมันคือพร
อือฮึ
พรน่ะคือพรที่พระเจ้าให้มา
ครับ
คุณ อยู่ในโครงการเราเราพัฒนาโครงการเหมือนกับคุณได้พรจากพระเจ้าคุณได้มาอยู่ที่นี่ สโลแกนที่เราใช้สำหรับตัวการออกแบบโครงการคือ live your best life ก็คือการใช้ชีวิตให้สุขยิ่งกว่า คำว่าใช้ชีวิตให้สุขยิ่งกว่าจะหมายความว่าคุณเองเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นี่คุณจะมีความสุขกับการที่คุณได้อยู่อยู่จากอะไรการที่คุณได้อยู่บ้านคุณภาพ คุณได้อยู่บ้านที่มีมาตรฐานคุณได้อยู่บ้านตรงตามความต้องการของคุณ คุณได้อยู่บ้านที่มีส่วนกลางสโมสรสระว่ายน้ำที่ใหญ่นะฮะ
อืม อือฮึ
คุณมีชีวิตความสุขอยู่กับครอบครัวนะฮะ ในแง่ของตัวส่วนกลางทั้งหลายด้วยแล้วก็ในแง่ของตัว ครอบครัวที่เป็นครอบครัวของพนักงานก็คือเราอยู่กันแบบครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน
ใช้ชีวิตให้สุขยิ่งกว่า กับบ้าน ทาวน์โฮม คอนโด ที่คุ้มค่าเกินราคา พร้อมสโมสรส่วนกลางระดับ ห้า ดาว